ครับ <clears throat> ตอนนี้นะครับก็เราได้เนี่ย ตรงด้าน ความยาวแล้วนะครับเราได้เนี่ยด้านฝั่งตียาวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาเนี่ยด้านกว้างกันนะครับเนี่ยเราจะมาเนี่ยด้านกว้างกัน วิธีการเนี่ยก็จะเหมือนกับที่เราเนี่ยด้านยาว แต่เนี่ยด้านกว้างเนี่ยเราจะมามัดตรงเส้นที่เป็นด้ายแทนนะครับ ด้านตียาวเนี่ยเราจะมัดตรงที่เป็นไม้นะครับเราเริ่มกันเลยเนาะ วิธีแล้วเราก็จะมัดนะครับ เราจะมัดตรงมุมก่อนนะครับ ตรงมุมเนี่ยเราจะสังเกตว่ามุมที่เรามัดก็จะเป็นมุมแรกที่เราเริ่มมัดของตัวด้านยาวตะกี้นะครับ มุมไหนเราก็ต้องมัดมุมนั่น เพราะว่าลายเวลาเราทางออกมาแนวลายจะบัทับซ้อนกันนะครับ นี่นะครับ ออกข้างนอก เข้าด้านใน นะครับ ทำมือเป็นว่อง แล้วก็ออก นี่นะครับ ออกด้านนอก เข้าด้านในทำมือเป็นว่อง เข้า แล้วก็เข้าด้านในแล้วก็สอด ด้านมุมเนี่ยเราจะแยะหลายข้างหน่อยนะครับ อย่างที่น้องว่า ถ้าใครสนใจนะครับ มาเรียนได้นะครับเรียนฟรีเนอะที่บ้านนะครับเรียนฟรีเลย จะสอนให้จนเป็นเลยนะครับ สอนฟรีเนอะ ครับพอเขาเปิ้งใจแล้ว นะครับ ด้านมุมเขาเปิ้งใจเสร็จแล้วเขาก็ มา ด้านนี้กันนะครับ ก็คือ ออกก่อนนะครับ ออกด้านนอก แล้วก็เข้าด้านใน นี่นะครับ ทำมือเป็นว่อง ลงด้านใน ออกมาด้านนอก แล้วก็เอาใส่ในว่อง แล้วก็ดึงให้แน่น นี่นะครับ ออกด้านนอกละ เข้าด้านใน ทำมือเป็นว่อง เข้าด้านใน แล้วก็สอด ออกด้านนอก เข้าด้านใน นะครับ เข้าด้านในแล้วก็ออกด้านนอก นะครับ จะยะจ้าๆให้ เปื่อนๆได้ พอกันนะครับ ความถี่ห่างก็เหมือนที่บอกในคลิปแล้วนะครับ ประมาณ 10 ถึง 12 นะครับ ก็จะมีความงาม นะครับ ลายนี้ก็จะเป็นลายสองสีนะครับ เขาจะใจสองสี มันจะเกิดดอกสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมลายกระเบื้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาฮ้องว่าลายหยังแต่เนาะ ฮ้องว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสลายกระเบื้องนะครับ ถ้าทีนี่มันจะงามนะครับ แต่ถ้าห่างนี่มันจะบ่ค่อยงามนะครับ มันจะดูโล่ง ใช้มือสะกิดได้นะครับ ก็ ลง นะครับ ด้านมุมเนาะ นี่นะครับ ถ้าเรา เปิดใจแล้วนะครับเราก็ วางตรงกลางนะครับ เอาด้ายเนี่ยใส่ตรงกลาง มือตรงนี้ก็ทำเป็นวงไว้ เสร็จแล้วก็สอดขึ้นมาในวงนี่นะครับ ลงไปแล้วก็ขึ้นมา ในวงนี้เป็นการล็อกให้ลายเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับ ครับแถมด้านหนึ่งก็แยกเหมือนกันโดยที่ลงจากตรงนี้ นะครับ แล้วก็มามุมนี้